เอาใจสายสุขภาพนะครับ วันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชง่ายๆกันครับ มีไส้เป็นผักโขมข้าวโพดและก็ชีสนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูแนวสตรีทฟู้ดที่อินเดียนะครับ วิธีการทำไม่ยากครับ เริ่มจากการทำไส้ผักโขมก่อนนะครับ เราใส่หอมใหญ่ลงไปผัดให้สุกแล้วก็ใสดีครับ เราสามารถจะใช้ผักโขมสดก็ได้นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นผักโขมแช่แข็ง ก่อนนำมาใช้เราก็นำออกมาทิ้งที่อุณหภูมิห้องเล็กน้อย เพื่อละลายน้ำแข็งนะครับ หรือใครจะเข้าไมโครเวฟก็ได้เช่นเดียวกันครับ ปรุงรสส่วนประกอบผักโขมนะครับ ด้วยพริกป่น ยี่หร่า เกลือ พริกไทย สุดท้ายนะครับ เราใส่ข้าวโพดตามลงไปครับ ปิดไฟได้เลยครับ แบ่งส่วนประกอบของเราเป็น2ส่วนเท่าๆกันนำออกจากความร้อนได้เลยครับ ประโยชน์ที่เราได้จากโฮลวีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กวิตามิน B1 B2 โฟเลตและก็ไนอาซินนะครับ เรียกว่าประโยชน์เยอะแยะมากมายทีเดียวที่สำคัญ ขนมปังสูตรนี้นะครับทำจากแป้งสาลีไม่ฟอกขาวนะครับ แล้วก็มีเนื้อที่ละเอียดรับประทานง่ายครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะทาเนยนะครับ ลงบนขนมปังครับ ทาแค่ด้านเดียวพอนะครับ ด้านที่เราทาเป็นด้านที่เราจะไปจี่บนกระทะให้ขึ้นลายนะครับ เราพลิกขนมปังให้ด้านมีเนยอยู่ด้านนอกนะครับ ใช้ผักโขมที่เราทำเตรียมไว้นะครับ โรยด้วยชีสครับ ปิดด้วยขนมปังอีกแผ่นครับ ทำซ้ำนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไปย่างบนกระทะนะครับ เพื่อให้ขึ้นลายสวยงามได้เลยครับ พอแซนด์วิชของเราสีสวยทั้งสองด้านแล้ว ก็นำออกจากความร้อนได้เลยครับ แซนด์วิชสูตรนี้นะครับ นิยมเสิร์ฟกับซอสมะเขือเทศนะครับ ง่ายๆเท่านั้นเลยก็อร่อยแล้วครับ แล้วก็แนะนำให้รับประทานร้อนๆนะครับ ง่ายๆใช้เวลาไม่นานและเพื่อนๆก็สามารถเตรียมไว้ล่วงหน้านะครับ เมื่อเราพร้อมที่จะทานค่อยนำมาย่างบนกระทะ และนี่ก็คือสตรีทฟู้ดจากประเทศอินเดียครับ แซนด์วิชผักขมข้าวโพดครับ